ตาที่สวยของหมอนะคะ คือเป็นตาที่มองแล้วดูเป็นธรรมชาติ ต้องเข้ากับรูปหน้าคนไข้นะโครงสร้างคนไข้เนี่ยไม่ควรที่จะฝืนธรรมชาติเกินไป แล้วก็ไม่มีปัญหาทางการใช้งานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอฝนทีมจักษุแพทย์ inZ Clinic ค่ะ จบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะคะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มาต่อทางจักษุวิทยานะคะ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จักษุศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เนื่องจากว่าเรามาทำงานตรงนี้จนจุดหนึ่งนะคะ เราก็อยากพัฒนาฝีมือเรา เราก็จะไป take course แบบระดับ advance หน่อยค่ะในการผ่าตัดแก้ไขในเคสที่มีปัญหา ก็แลกเปลี่ยนกับอาจารย์ที่เกาหลีค่ะ ดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่มีผลต่อคุณภาพชีวิตของเรานะคะ ก็คิดว่าการที่เรามายืนอยู่จุดนี้เราก็ช่วยคนไข้ได้พอสมควรเลยค่ะ อย่าง basic เลยนะคะ มีความรู้เรื่องโครงสร้างทางตา แล้วก็ตาสองชั้น ถุงใต้ตานะคะ หนังตาหย่อนยานนะคะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ เปลือกตาม้วนเข้าหรือว่าขนตาทิ่มแล้วก็โรคอื่นๆอีกมากมายค่ะ ตาที่สวยของหมอนะคะ คือเป็นตาที่มองแล้วดูเป็นธรรมชาติ ต้องเข้ากับรูปหน้าคนไข้นะโครงสร้างคนไข้เนี่ยไม่ควรที่จะฝืนธรรมชาติเกินไป แล้วก็ไม่มีปัญหาทางการใช้งานด้วยค่ะ รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของความสวยของคนไข้ที่เพิ่มขึ้นทำให้คนไข้มั่นใจมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นบางทีเนี่ยคนไข้สามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองขึ้นได้เลยนะคะ อย่างเช่นแบบหน้าที่การงานจุดนี้จะทำให้คนไข้เนี่ยกลับมาขอบคุณหมอ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นของขวัญสำคัญที่สุดที่คนไข้พอใจในงานของเราทุกคนเลยค่ะ ดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำผ่าตัดครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ควรจะหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและมีความรู้โครงสร้างทางด้านดวงตานะคะ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าจักษุแพทย์เนี่ยจะรู้ด้านนี้ดีที่สุดนะคะ